เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand แน่นอนที่สุดเมื่อเราตั้งประเด็นรถเมล์ เอ็น จี วี ของเบสลินกรุ๊ป
ค่ะ
ตกลงเนี่ยมันเป็นรถจีนหรือรถมาเล
อืม
ประกอบในจีนหรือประกอบในมาเล
ค่ะ
เมื่อนำเข้ามาที่ประเทศไทยความหมายมันต่างกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าจากจีน
โดนภาษีสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามาจากมาเลใช้สิทธิ์ อาฟตา ศูนย์เปอร์เซ็นต์
แต่ต้องผลิตใช้วัสดุในมาเล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ คุณจะได้สิทธินั้น
ต้องใช้ชิ้นส่วนในประเทศมาเลเซียในการประกอบอย่างน้อยที่สุด
อย่างน้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
นั่นแหละค่ะ ถึงจะได้สิทธิ์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ
เอาละครับ เมื่อวานประธานเบสลินกรุ๊ปกล่าวหาผ่านเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand กล่าวหาว่ากรมศุลกากรกลั่นแกล้ง
อืม ค่ะ
กล่าวหาว่ามีผู้สูญเสียประโยชน์
อืม
ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่กรมศุลกลั่นแกล้งดังนั้นเราก็ต้องเปิดพื้นที่ให้กรมศุลกากร
ค่ะ
ได้ชี้แจงกันนะครับไปกันที่
ไปกันที่คุณชัยยุทธคำคุณค่ะ รองอธิบดีกรมศุลกากรนะคะ ในฐานะโฆษกกรมศุลกากรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชัยยุทธครับ
ท่านรองคะ
ครับ สวัสดีครับท่านทั้งสองครับ
ค่ะ
ครับผมเข้าใจว่ากรมศุลกากรไปตรวจสอบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจึงกล้าตัดสินใจในการที่จะล็อกล้อรถเมล์ เอ็น จี วี ไว้ที่ท่าเรือแหลมฉบังนะฮะผลการตรวจสอบซึ่งเข้าใจว่าทำมานานแล้วล่ะเป็นอย่างไรบ้างครับอธิบายให้สังคมได้รับทราบกันอีกทีครับเพราะว่าเขากล่าวหาแรงมากทางเบสลินเนี่ยนะฮะ
ครับ
อืม
ครับผม
เชิญฮะ
ครับผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
ครับ
รถเมล์ที่เป็นปัญหาเนี่ยนะครับนำเข้ามาทั้งหมดจำนวนหนึ่งร้อยคันตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วในจำนวนนี้เนี่ยแบ่งการนำเข้าออกเป็นสองล็อต
อืม
ครับ
นะครับล็อตแรกเนี่ยนำเข้าจำนวนหนึ่งคัน
หนึ่งคัน
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ครับมาถึงแหลมฉบังเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายน
ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนล็อตที่สองเนี่ยนำเข้ามาเป็นจำนวนเก้าสิบเก้าคัน
ครับ
อืม
นะครับถึงแหลมฉบังเมื่อวันวันที่หนึ่งธันวาคม
อ่าห่างกันหนึ่ง
ครับ
นะครับ
วัน
ครับ
ครับในในส่วนของการนำเข้าล็อตแรกคือจำนวนหนึ่งคันเนี่ย
ครับ
นะครับเราได้ตรวจสอบเอ่อข้อมูลเอ่อเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
พบว่า ตู้คอนเทนเนอร์ที่นำรถเมล์เข้ามาหนึ่งคันเนี่ยนะครับ เป็นตู้ที่หมายเลขที่ส่งมาจากนะครับ ท่าเรือในประเทศจีน
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งมีการระบุของที่อยู่ในตู้ก็คือเป็นรถเมล์ นะครับซึ่งเป็นยี่ห้อรุ่นโมเดลเดียวกับที่นำเข้ามาที่ประเทศไทย
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้ตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับพบว่า ตู้คอนเทนเนอร์อันนี้เนี่ยนะครับส่งจากประเทศจีนนะครับ
ครับ
ไปที่ประเทศมาเลเซีย
อืม
แล้วก็ถ่ายลำจากเรือลำหนึ่งไปเรืออีกลำหนึ่งเพื่อส่งเข้ามาที่ประเทศไทย
ค่ะ
นะครับที่ท่าเรือแหลมฉบัง
ไม่ได้เปิดตู้ที่มาเลเซียเลยเหรอครับ
ไม่ได้เปิดตู้เลย
ครับอันนี้ที่เราเช็คเบื้องต้นนะครับ ได้ได้ข้อมูลเป็นลักษณะนี้
ข้อมูลตรงนี้กรมศุลกากรไทยได้รับจากไหนครับกรมศุลกากรมาเลเซียกรมศุลกากรจีนหรือจากไหนครับ
นะครับ คือตรงนี้เนี่ยต้องขอขออนุญาตท่านทั้งสองก่อนนะครับว่าเรายังไม่สามารถบอกได้ในขณะนี้
ครับครับ
อืม
นะครับจนกว่าจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนทั้งหมดถึงจะสามารถสรุปตรงนี้ตรงนี้ได้นะครับ
อ่ายังยังไม่เปิด
ครับครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราเราได้ข้อมูลในลักษณะนี้
เผย
อ๋อครับ
มา
ค่ะ
ครับหมายความว่าเราแกะรอยย้อนหลังตู้คอนเทนเนอร์ที่ขนรถหนึ่งคันเข้ามาเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายน
นะครับ ครับ ครับ
เราก็ไปเช็คข้อมูลตู้
ครับ ครับ
หมายเลขตู้อย่างนี้สินค้าในตู้ระบุอะไรไว้อย่างไรแล้ว
ครับ ครับ ครับครับ
รหัส
ก็เช็คย้อน
ถูกต้องครับ
ต้นทาง
กลับไป
ครับถูกต้อง
ว่าไอ้ตู้ใบนี้มันมาจากไหนก็พบว่ามาจากประเทศจีน
อืม
ครับถูกต้องครับ
แล้วก็พบว่าก่อนถึงประเทศไทยก็ไปแวะมาเล
อืม
ครับผม
แล้วไม่ได้เปิดตู้เลยแล้วก็ส่ง
มีแค่ถ่ายเรือ
ครับ
ต่อมาที่ประเทศไทยเลย
ครับครับเป็นเป็นลักษณะของตู้ทรานชิปอะครับ
อืม
เป็นตู้ทรานชิป
เป็นการ ใช่ไม่ได้เปิดเลยก็แค่
ครับก็คือถ่ายลำ
อ๋อ
เปลี่ยนถ่ายแล้วก็ส่งมาเมืองไทย
ครับ
อ๋อผมรู้ละ
คราวนี้
ผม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 รู้ละกรมศุลสามารถเช็คจากเอกสารของบริษัทเรือได้
ครับผม ครับคราวนี้ ผมเรียนต่อนะครับว่าพอเรามีข้อสงสัยกับรถเมล์คันแรกนะครับล็อตแรก
ครับ คันแรก
อืม
แล้วเนี่ยเราก็เลยตรวจสอบ
ครับ
รถเมล์อีกเก้าสิบเก้าคันที่
อืม
ครับ
นำเข้ามาล็อตที่สอง
ค่ะ
ครับ
นะครับก็พบการขนส่งในลักษณะเส้นทางเดียวกับที่เราตรวจสอบรถเมล์คันแรก
แบบเดียวกัน
ค่ะ
นะครับใช่ครับก็คือมีต้นทางมาจากประเทศจีน
อืม ต้นทางจากจีน ค่ะ
แล้วก็ส่งไปที่ประเทศมาเลเซียแล้วก็มาที่ประเทศไทย
อืม
วิธีการตรวจสอบสำหรับ เก้าสิบเก้า คันก็ทำเหมือน รถคันแรกก็คือไปดูตู้คอนเทนเนอร์ที่ขนเข้ามา
ครับในลักษณะ ในลักษณะคล้ายกัน ครับครับในลักษณะคล้ายกัน
ดูหมายเลขดูรหัสของตู้
อืมวัน
ครับ
แล้วก็เช็คย้อนกลับไปว่าไอ้ต้นทางของตู้เนี่ยและกลาง
เวลา
ครับ
ทางของตู้เนี่ยมันมาจากไหนผ่านประเทศไหน
ครับเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าลักษณะของการขนส่งของรถรถเมล์เก้าสิบเก้าคันในล็อตที่สองเนี่ยไม่ได้มีลักษณะของการใส่เข้ามาในตู้คอนเทนเนอร์
ฮะ ฮะ อ่าไม่ได้ใส่ตู้เหรอฮะ
ครับไม่ได้ไม่ได้ใส่ครับ
อ๋อเขาขนมากับเรือแบบแบบแบบเปิดเปิด
ครับถูกต้องครับครับครับผมถูกต้องครับก็ก็คือ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าสามารถเช็คเช็ค
วิ่งเข้ามา
ปูมเรือได้ฮะ
ครับครับคืออันนี้เราก็อย่างที่บอกครับเราก็ต้องขออนุญาตว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผย
ว่าสภาพที่มา
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
รายละเอียดว่า เราเราเราข้อมูลมาจากที่ไหน
นึกออกแล้ว คุณชยุทธครับถ้าใช้ศัพท์แบบแบบชาวบ้านศัพท์แบบแบบผมนะครับคันแรกเราเราจับได้เพราะเราไปเจาะที่ปูมตู้
ครับผม ครับ ครับ
เก้าสิบเก้า คันที่ส่งมาเป็นล็อตที่สองเราต้องตั้งข้อสงสัยและพบพิรุธจากการไปตรวจสอบที่ปูมเรือ
คือคือตรงตรงการตรวจสอบแหล่งตรวจที่ไหนเนี่ยต้องขออนุญาตว่าก็ต้องขอขอโทษท่านทั้งสองจริงๆ
โอเค
อ๋อได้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 
ว่าเรายังไม่สามารถ
ยังไม่เปิดเผย
ได้ได้ได้
ที่จะ
เข้าใจค่ะขอ
ได้ได้
บอกได้
อนุญาตไม่เปิด
ได้
นะครับ
เผยรับทราบ
ได้ได้โอเค
รับทราบ
ครับผม
โอเค
ครับ
ค่ะ
ครับแต่เพียงแต่ว่าพอตรวจสอบแล้วเนี่ยมันก็เกิดเป็นข้อสงสัยนะครับซึ่งจำเป็นที่จะต้องหาความชัดเจนในเรื่องนี้ให้ให้ให้แน่นอนก่อน
ทีนี้ทีนี้เมื่อมีข้อสงสัย
ค่ะ
ที่เราจะสรุปว่าทางบริษัทเนี่ยได้ได้ได้กระทำผิดหรือไม่นะครับตรงนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับบริษัทด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ งั้นขั้นตอนกระบวนการจากนี้หมายถึงว่าเราก็จะขอในกระบวนการเกี่ยวกับเอกสารยืนยันหลักฐานอะไรต่างๆหรือเปล่าคะ
ครับครับก็คงจะต้องเป็นในลักษณะนั้นด้วยอะครับ
ค่ะ
ผมสงสัยอยู่นิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
กรณีคันแรกเนี่ยพิรุธมันชัดเจน
อืมมันใส่ตู้มันใส่กล่อง
ตู้คอนเทนเนอร์ที่ขนมาเนี่ยมันมาจากจีนไปเปลี่ยนเรือที่มาเลแล้วค่อยเข้าประเทศไทยนะ
อืม
คำถามก็คือ แล้วใบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าเนี่ยเบสลินเขาได้มาได้อย่างไร ทางการของมาเลเซียเขาออกใบ ซี โอ ให้กับเบสลินได้อย่างไร ไปรับรองได้อย่างไรว่าเนี่ยผลิตประกอบในประเทศมาเลเซีย
อืม
ครับอันนั้นก็อย่างที่ผมได้เรียนท่านทั้งสองนะครับในส่วนตรงนั้นเราก็อาจจะต้องเป็นส่วนที่จะต้องมีการประสานงานหรือมีการตรวจสอบกันต่อไป
อืม
นะครับ
อืมอืม
ถ้าเกิดเขามีการออกเอกสารมานะคะ ยืนยันว่ามีการใช้วัสดุในประเทศ แต่ในขณะที่เรามีข้อมูลหลักฐานการขนที่มันไม่ตรงกันเนี่ย ตรงนี้เราจะพิสูจน์หรือจะตรวจสอบอะไรกันได้ยังไงคะ ถ้าข้อมูลมันแย้งกันแบบนี้ค่ะ
ครับตรงนี้ก็ต้องไปขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงครับถ้าเกิดว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันยืนยันว่าของอันนี้เนี่ยมันส่งมาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันก็มันก็ต้องมีความชัดเจนว่าตัวทางกายภาพสินค้ามันถูกส่งมาจากประเทศจีนหรือไม่
อืม
นะครับถ้าเกิดทางกายภาพสินค้ามันถูกส่งมาจากประเทศจีนเนี่ยหลักฐานมันตรงนี้มันก็จะชัดเจนกว่าตัวเอกสารที่ออกมา
อ๋อ
ปัญหาก็คือปัญหาก็คือถ้าข้อเท็จจริงที่เราเจาะจากปุ่มตู้คอนเทนเนอร์เจาะจากปุ่มเรือเดินทะเลและรวมถึงการตรวจสอบทางกายภาพเราพบว่ามันมาจากจีนนั่นแหละแต่ปรากฏว่า ใบ ซี โอ ที่ออกโดยมาเลเซียเนี่ยมันไม่ได้ออกโดยสถาบันทางการค้าหรืออะไรแต่ออกโดยกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของรัฐบาลมาเลเซีย ถ้ามันเกิดย้อนแย้งกันอย่างนี้ถ้าเราไม่ยึดไม่ฟังไม่ยอมรับ ใบรับรองจากกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของมาเลเซียมันจะเกิดปัญหาระหว่างประเทศไหมฮะ
เออ เป็น
อ๋ออันนี้ไม่ไม่เกิดปัญหาครับเพราะว่าในในหลักของความตกลงว่าด้วยถิ่นกำเนิดสินค้าเนี่ยมันสามารถมีกระบวนการที่ให้ตรวจสอบได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับมีสามารถที่จะยกเลิกได้อยู่แล้วถ้าเกิดว่า ใบ ซี โอ ที่ออกเนี่ยมันมันไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงที่กำหนด
อืม
อืม
นะครับมันมีกระบวนการตามความตกลงของอาเซียนอยู่แล้วครับ
อ๋อฮะ
อ๋อค่ะ
แต่บังเอิญเนี่ยเป็นใบ ซี โอ ที่ออกโดย
ทางการ
ทางการมาเลเซียนี่สิ
ครับครับ
แล้วถ้า
อืม
ตรงนี้ก็สามารถสามารถที่จะยกเลิกได้ครับสามารถที่จะตรวจสอบได้
ทางการมาเลเซียเขายืนยันว่า
ผมอย่างที่ผมได้เรียนนะครับมันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงว่า
อ๋อฮะฮะ
สินค้า
ฮะ
ล็อตนี้เนี่ยถูกผลิตจากประเทศมาเลเซียใช่หรือไม่
ใช่หรือไม่อืม
ครับ ครับครับ
ครับ
เคยมีกรณีทำนองนี้ไหมครับก็คือข้อเท็จจริงของสินค้า กับใบ ซีโอที่ออกโดย
ซีโอไม่ตรง ทางการของหน่วยงาน
ทางการของประเทศในอาเซียนด้วยกันนะครับมันมันมัน่มันขัดแย้งกัน
เอ อผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าในส่วนของกระบวนการของการตรวจสอบเนี่ยกระบวนการของฝ่ายไทยเองเนี่ยก็เป็นส่วนที่ทางกรมการค้าต่างประเทศเป็นคนออกนะครับของ
อืม
ครับ
มาเลเซียก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ของมาเลเซียเป็นคนออก
กระทรวงการค้าพาณิชย์ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อใช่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 ครับครับ
ของของของมาเลเหมือนกัน
อืมอืมทีนี้ในเอ่อ เราจะ action ต่ออย่างไรครับทราบว่ากรมศุลกากรได้ส่งเจ้าที่เดินทางไปที่มาเลเซียเลยครับ
เอ่อตอนนี้เรากำลังดำเนินการ พิจารณาอยู่ครับว่าจะสามารถหาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมในในเรื่องนี้ได้โดยวิธีการใดบ้างนะครับในส่วนของการส่งเจ้าหน้าที่ไปประสานงานกับทางมาเลเซียก็ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งเราคิดจะดำเนินการอยู่
อ๋อก็คิดเหมือนกันว่าจะส่งคนเดินทางไปทางประเทศจีนและก็มาเลเซียด้วยว่าว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะเรียนถามนิดนึงถ้าสมมติว่ารถ
ครับผม
รถล็อตต่อไปมาอีกเนี่ยในลักษณะเดียวกันเราก็คงต้องยึดอย่างนี้ไว้ก่อนใช่ไหมคะยังไม่ปล่อยผ่าน
ก็คงจะต้องตรวจสอบในลักษณะเดียวกันครับ
อืมเพราะจะเข้ามาอีกสองล็อตวันที่ยี่สิบกับวันที่ยี่สิบเก้า
ครับถูกต้องครับเพราะว่าเนื่องจากว่า ในในสองล็อตแรกเนี่ยมันมีประเด็น ข้อสงสัย
ครับ
นะครับซึ่ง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 มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควร
ค่ะ
อืม
ขออนุญาตเรียนถามคุณชัยยุทธนะคะก่อนหน้านี้มันก็มีการฟ้องร้องระหว่างกรมศุลกรมสรรพากรนะคะฟ้องเบสลินเนี่ยเรามีการไปดูกับกรณีที่เกิดขึ้นมันเทียบเคียงกันคล้ายกันหรืออะไรยังไงไหมคะ
ครับ เอ่อตรงนั้นผมยังยังไม่ต้องขอโทษด้วยครับตรงนั้นผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยครับ
โอเคค่ะงั้น
อ๋ออ๋อได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะอืม
ครับผม
เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณชยุทธครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับผม ครับครับผมครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
คุณชัยยุทธคำคุณค่ะรองอธิบดีกรมศุลกากรนะคะในฐานะโฆษกกรมศุลด้วย
โอ้โห เอาแล้วนะ จุดพลาดของเบสลินมันตรงไหนทราบไหมฮะ
ตรงไหนคะ
อย่างคันแรกที่เข้ามาถึงแหลมฉบังสามสิบพฤศจิกายน
อืม ค่ะ
ขนเข้ามาทั้งคัน
อืม
ใส่มาในตู้คอนเทนเนอร์
ซีลมาอย่างดี
ทีนี้ในตู้คอนเทนเนอร์แต่ละตู้เนี่ยมันมีมันมีรหัสตู้
ค่ะตั้งแต่ต้นทาง
มันมีรหัสตู้ ดังนั้นสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ว่า ตู้ใบเนี้ย
อืม
ต้นทางมาจากประเทศไหน
เออรหัสอะไร
ระหว่างทางก่อนถึงประเทศไทยเนี่ยมันไปแวะที่ไหน
เออแวะที่ไหนหรือไปแกะเปิดเติมแต่งทำอะไรหรือไม่
ก็ปรากฏว่าไอ้ตู้ใบเนี้ยมันมาจากประเทศจีน
ค่ะ
มันไปเปลี่ยนเรือที่มาเลเซีย
ค่ะ
แล้วค่อยเข้าประเทศไทย
ไปพักอยู่มาเลเซียแป๊บหนึ่ง
ตู้ไม่ได้ถูกเปิดเลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แสดงว่าศุลกากรต้องมีข้อมูลแหละไอ้ตอนที่ตู้ใบนี้มันออกจากประเทศจีนเนี่ย
อืมเขารู้ด้วยนะออกจากจีนวันไหน
ข้างในสินค้าอะไร
อ่ามันต้องมีการแจ้งในใบ
ข้างในสินค้าอะไร
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อมาตรวจสอบกับสินค้าในตู้เมื่อส่งถึงแหลมฉบังเนี่ยสินค้ามันตรงกัน
เออเป็นรถสำเร็จรูปทั้งคัน
ตู้ก็ใบเดียวกัน ตู้ก็ใบเดียวกัน
เออ
มันแปลว่าอะไร
รหัสก็อย่างเดิมไปอยู่มาเลก็ยังไม่ได้เปิด
เออ
แค่เปลี่ยนถ่ายชิปข้ามเรือส่งเข้ามา
ล็อตที่สอง เก้าสิบเก้าคันไม่ได้ใส่ตู้คอนเทนเนอร์
มันเยอะ
เพราะมันเยอะ
เออ
จึงขนมาในเรือ
ในเรือขนาดใหญ่
มันก็สามารถที่จะเช็คปูมเรือได้ ไอเรือลำเนี้ย
ต้นทางขนอะไรมาขนรถแบบไหนอย่างไร
ก็สงสัยว่าต้นทางก็มาจากจีน
ค่ะ
แวะมาเลเซีย
อืม
แล้วก็มาไทย
อืม
เออเอา
นี่เขามีวันเวลาชัดเจนด้วยนะกรมศุลเขาเช็คละเอียดนะอย่างหนึ่งคันแรกเนี่ยเขาบอกว่าออกจากจีน ยี่สิบแปด ตุลาถึงมาเลวันที่ เก้า พฤศจิกา แล้วก็ออกจากมาเล ยี่สิบสาม พฤศจิกาถึงเมืองไทย สามสิบ พฤศจิกา นี่เขารู้ละเอียดแล้วเขามีข้อมูลหมด
แล้วก็แล้วเก้าสิบเก้าคันล่ะ
เก้าสิบเก้า คันเนี่ยเขาบอกเลยว่าต้นทางออกจากจีนเนี่ยนะ ผ่านทุกคอนเทนเนอร์เนี่ยวันที่ สิบสาม พฤศจิกาถึงมาเล สิบเก้า พฤศจิกายน แล้วก็ ยี่สิบหก ออกจากมาเล มา หนึ่ง ธันวา
มามาถึงไทยหนึ่งธันวา
ใช่ค่ะ สามสิบ กับหนึ่งไงหนึ่งคันกับ
อ๋อ
เก้าสิบเก้า คันไง ทยอยกันมา
สรุป สรุปกรมศุลมีข้อมูลหมดละ
เขามีข้อมูลในมือถึงได้บอกว่าแสดงว่ากรมศุลเนี่ยเขามีข้อมูลทุกอย่างเพียงแต่หาหลักฐานยืนยันกลับไปอีกรอบหนึ่ง
เอางี้ พูดกันง่ายๆบังเอิญบังเอิญเนี่ย บริษัทเบสลินกรุ๊ปมันมีประวัติ
อืม
อย่างที่เรียนตั้งแต่เบรกที่แล้วนะครับ
ค่ะ
สมัยปีสี่เก้าต่อเนื่องถึงปีห้าสิบเคยนำเข้ารถจากจีนนั่นแหละ
อืม
สองร้อยกว่าคัน
ค่ะ
และพบว่ามีการสำแดงราคานำเข้าต่ำกว่าความเป็นจริงเพื่อเลี่ยงภาษีนำเข้าและภาษีสรรพากรในการนำเข้า
ค่ะ อืม
มีประวัติ
ค่ะ
ก็สู้กันถึงศาลภาษีอากรกลางและในที่สุด
ใช่ค่ะ
ศาลก็ตัดสินให้ราชการชนะ
เบสลินแพ้ เพราะสำแดงราคาเป็นเท็จ
พิพากษาฟันธงว่าคุณแจ้งราคาต่ำกว่าความเป็นจริงสำแดงเท็จจะคุณจะเลี่ยงภาษีให้ชดใช้ภาษีย้อนหลังเงินเพิ่มเบี้ยปรับ
หลีกเลี่ยง อืม อืม
สองร้อยกว่าล้าน
สองร้อยสามสิบบวกกับอีกแปดสิบห้าล้านสามร้อยกว่าล้านนี่แหละ
สามร้อยกว่าล้าน
นั่นแหละนั่นสองร้อยคันนะ
ปิดบริษัทเลยดีกว่า
นั่นสองร้อยคันแรก
แต่ครั้งนี้ล่ะ
สี่ร้อยแปดสิบเก้าคันค่ะ
ชนะประมูลด้วยราคาที่ต่ำกว่าราคากลาง
หกร้อยสามสิบสองล้าน
หกร้อยสามสิบสองล้านบาท อ่ะโอเค
อืม รอดูช็อตต่อไปแล้วกันนะคะ ไปพักกันสักครู่ค่ะ